บริตนี่เปิดเลย ว้าว อะไรเนี่ย โอ้โทษทีนะจูลี่ อืม มันดูแปลกๆอะเหมือนมืออะไรสักอย่าง โอ้ มีปุ่มให้กดด้วย หยุดหัวเราะนะจูลี่ ฉันต้องใช้ความคิด โอ้ นี่ไง อมยิ้ม ดูเจ๋งไปเลย ว้าว อร่อยจัง ว้าว บริตนี่กินได้อร่อยจริงๆฉันก็อยากลองเหมือนกัน จะเลีย โอ้โดนเข้าจมูกจังๆเลย บริตนี่ไม่ดีเลยนะ ฉันจะเปิดฝาของฉันก็ได้ อะไรกันเนี่ย อีขยะแขยงเหม็นมาก ทำไมกลิ่นถึงเหม็นขนาดนี้ มาจากอมยิ้มเหรอ ไม่ มาจากบลูชีสมันเหมือนขนจูลี่อะกินให้หมดเลยนะ ก็ได้ แต่รีบกินเดี๋ยวนี้ จะได้ไม่เหม็น จะอ้วก ฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องมาบังคับฉันด้วยนะบริตนี่ จูลี่เธอต้องกินนะ เราอยู่ใน challenge ลืมไปแล้วเหรอ ใช่แล้ว ฉันต้องทำได้ กล้าเข้าไว้ โอ้ เธอเอาเข้าปากหมดเลยเหรอ แบบนี้สิเจ๋ง ฉันทนได้ แค่ต้องกลืนมันลงไป โอ้ ไม่นะ มีบางอย่างจะออกมา โทษทีนะบริตนี่ บลูชีสอยากมาทักทายเธอนะ ถามจริง มันฝันร้ายชัดๆเลย เหม็นชะมัดอะหายใจไม่ออก เยี่ยม ทีนี้จะได้กินอมยิ้มของบริตนี่แล้ว อืม อร่อย มาสลับฝากันนะ เยี่ยม ทีนี้ก็เปิดพร้อมกัน ว้าว น่ารักจังเลย ลิปกลอสกับ sprinkle ส่วนฉันได้เยลลี่ลูกตากับ sprinkle เจ๋งอ่ะ ฉันลองกันนะ อืม ดูสิ มันคือลิปกลอสที่กินได้อ่ะ อร่อยจังเลย
Oh my.
แล้วจะเป็นยังไงถ้าทาที่ริมฝีปาก ว้าว สวยจัง ตอนนี้ฉันมีริมฝีปากเป็นสีฟ้า เยี่ยมไปเลย จูลี่ส่งจุ่มให้เธอนะ ได้เวลาลองพร้อม sprinkle แล้ว มันดูสวยมากๆ และเสียงก็เจ๋งด้วย จูลี่ฟังสิ เสียงประชิมมะ ใช่แล้ว เจ๋งด้วยสนุกจังฮ่า เอาล่ะ สนุกพอแล้ว ทีนี้ได้เวลาลอง เปิดขวดและเทใส่จาน สวยจังเลย ทีนี้มาลองทั้งสองพร้อมกัน จุ่มริมฝีปากใน sprinkle ว้าว จูลี่ดูนี่สิ ริมฝีปากของฉันเป็นสีฟ้าวิบวับ สุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองชิมกัน ว้าว หวานจัง ถูกใจมาก อร่อยจังเลย ทีนี้ก็ตาเธอแล้ว เย้ ฉันอยากลองเยลลี่ลูกตาสุดเจ๋งมากๆ มันดูตลกและชิมมะดวงตาสีฟ้าเข้ากับฉันด้วยอะแต่ก่อนอื่นนะ ต้องเท sprinkle ใส่จานโอ้น่ารักจังเลย ทีนี้ก็แค่เหลือจุ่มลูกตาลงไป ดูเจ๋งมาก ฉันอยากกินแล้วล่ะ อืม นุ่มแล้วก็อร่อย ข้างในมีแยมเบอร์รี่ด้วยนะ เยี่ยม ทีนี้มาลองกันว่าในหลอดมีรสชาติยังไง ว้าว มันคือน้ำเชื่อมรสบลูเบอร์รี่ สุดยอด ถูกใจ ดื่มให้หมดเลย อืม อร่อย ฉันพร้อมไปต่อแล้วล่ะ ไปกันเลย เฮ้ย บริตนี่ ฉันเปิดก่อนนะครั้งนี้ ฉันเป็นคนแรก สุดยอดมาเปิดฝากัน อะไรอะโถส้วมเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือโถส้วมกับจุ๊บปะจุ๊บ ข้างในมีผงอะไรสักอย่าง มาลองกัน ว้าว อร่อยจังเลย จุ่มอมยิ้มลงในผงสีฟ้า อืม น่ากินมาก ได้เวลาลองแล้ว ว้าว วิเศษไปเลยอะผงมีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ฉันชอบ จูลี่ขอลองบ้างได้ไหม
No.
ไม่เหรอ อ๋อ ก็ได้ มาดูกันว่าฉันได้อะไร ว้าว มันคือ Juicy Drop เจ๋งอะมีกัมมี่สีฟ้าเล็กๆอยู่ข้างใน ต้องกินคู่กับเจลสีฟ้ารสเปรี้ยวด้วย
Hmm.
ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยมากแน่นอน อืม เปรี้ยวมาก แต่ก็อร่อยด้วยอะฉันชอบ โอ้เจ๋ง มันเข้ากันได้ดีกับกัมมี่หวานๆ ต้องลองพร้อมกันแน่นอน โอ้ยน่ารักจังเลย มาลองกันเถอะ อืม เจ๋งไปเลย ฉันอยากกินอีกนะ เปรี้ยวปี๊ดหน้าฉันบูบี้ไปหมดแล้ว สนุกจัง โอ้ต้องการอะไรจูลี่ บีบเจลของเธอให้ฉันนิดนึงได้ไหม จริงปะสุดยอด ขอบคุณนะบริตนี่ เจลรวมกับผงต้องอร่อยมากแน่นอน มาลองกัน ว้าว เปรี้ยวจัง สุดยอด ถูกใจ นี่เป็นขนมที่อร่อยที่สุดเลย นี่บริตนี่มีจิงโจ้อยู่ตรงนั้น ฮะ เธอเชื่อแล้ว เปิดฝาก่อนนะ ว้าว มันคืออมยิ้ม เยี่ยมไปเลย อยากลองแล้ว อีอะไรอะมีหนอนอยู่ข้างใน อย่าแย่บริตนี่คงมีความสุขมากสินะ มาดูกันว่าเธอมีอะไรอยู่ใต้ฝา สบายมาก อะไรอะฉันมีระเบิดมือ ฝันร้ายชัดๆเลย มันจะระเบิดแล้ว ทุกคนหลบ เอ๊ะ แล้วเสียงตุ้มอยู่ไหนอะมาลองเช็คระเบิดกัน หวังว่ามันจะไม่ระเบิดใส่มือฉันนะ ทำยังไงดี ลองดึงหมุดดูสิ มันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้ เธอพูดถูก ฉันต้องลอง ฉันมือสั่นด้วยความกลัว แล้วเป็นไง มันไม่ระเบิด มันคืออะไรอะอ๋อ มีให้กดตรงนี้ด้วย มาลองกัน ว้าว เปรี้ยว มันคือสเปรย์รสเปรี้ยวอะไม่ใช่ระเบิดเยี่ยมไปเลยฉันชอบแบบนี้ จูลี่เอาอะไร อยากลองงั้นเหรอ ไม่มีทาง เป็นของฉันคนเดียว กินหนอนไปเลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย หมดแล้วอะเร็วมาก งั้นก็ได้ฉันไม่ต้องการมันแล้ว ไอศครีมหนึ่งลูก อะไรอะระเบิดมือมันจะระเบิด เฮ้อแปลกๆนะไม่มีเสียง อ๋อเข้าใจแล้วมันก็แค่สเปรย์ โอ้ยไอศครีมหล่นใส่หัวฉัน ดูเหมือนว่าต้องทำอีกคน ฉันไม่อยากลองอมยิ้มจริงๆอะมันดูน่าขยะแขยง ก็ได้ ลองสักหน่อย น่ากลัว
Ew.
หืม
Oh my.
อืมอร่อยจังเลยอะอมยิ้มอันนี้ ฉันชอบนะ อืม โอ้อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ ฉันกินลูกกวาดหมดแล้ว มีหนอนอยู่ในปากด้วยขยะขยะเอาออกไปเอาออกไป แล้วหลายที่สุดเลย บริตนี่ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอะ
Please.
เฮ้ย ไม่กิน ฉันไม่อยาก โอ้ก็ได้ ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันมีไอเดียแล้ว บริตนี่ อยากเห็นมายากลไหม ดูนะ ดูให้ดีๆ มีอมยิ้มสองอันใช่ไหม แต่มันจะหายไปในหนึ่ง สอง สาม เป็นไงล่ะ หายไปแล้ว ฉันทำไอศครีมโคนให้ตัวเองอีกครั้ง โอ้ย อมยิ้มมาจากไหนเนี่ย อะไรกัน ทีนี้จะหายไปอีกอันหนึ่ง ดูดีๆนะ เป็นไง หายไปแล้ว ฉันเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ไม่นะ ไอศครีมของฉันพังอีกแล้ว ฉันหมดความอดทนแล้วนะ เก่งจัง โอ้ จูลี่นั่นใครอะไหน ข้างหลังฉันเหรอ เออฉันก็ไม่รู้สิ ฉันเข้าใจว่านี่เป็นของเธอ กินให้อร่อยนะ ส่วนฉันจะเอาหมวกไป ฉันชอบ บริตนี่มาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะเป็นคนแรก โอ้ไม่นะ ฉันแพ้ มาดูกันว่าฉันได้อะไร ว้าว มันคือเลโก้ แต่ฉันจะใช้มันทำอะไรอะ โห มันทำมาจากช็อกโกแลต อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบเลโก้แบบนี้ เยี่ยม สุดยอด ทีนี้มาลองประกอบแล้วก็กินกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถสร้างปราสาทให้ตัวเองได้ ใช่แล้ว จะสร้างปราสาทที่สวยงามจากเลโก้สีฟ้า แถมเป็นช็อกโกแลตด้วย ไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ จริงเลยใช่ไหม ว้าว บริตนี่ สุดยอด หอคอยชิ้นสุดท้าย สิ่งเป็นเลยทำสำเร็จแล้ว เยี่ยมมาก ถึงแม้รู้สึกว่าจะเสียดายที่ต้องกินนะ แต่ฉันภูมิใจตัวเองจัง นี่จูลี่อย่าแตะต้อง เปิดฝาของเธอดูเสียมีอะไร ได้เลย มันคืออะไรนะ ว้าว มันคือโดริโต้แถมเป็นสีฟ้า ฉันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน รสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่แกะห่อไม่ได้ มันปิดแน่นมาก โอ้ให้ตาย หล่นออกมาหมดเลย ไม่ตลกเลยนะ ฉันจะรวบรวมทั้งหมดมา และก็ทำหอคอยนาโช มันต้องสุดยอดไปเลย ฉันสามารถกินหอคอยทั้งหมดได้ในครั้งเดียว เป็นไงล่ะเจ๋งเลยใช่ไหมะ แน่นอนไม่มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อน ดูให้ดีๆนะบริตนี่ อีกนิดเดียวใกล้สำเร็จแล้ว อืมฉันกินนาโชได้หมดจริงๆในครั้งเดียว โอ้มีบางอย่างผิดปกติละ ฉันรู้สึกแสบร้อนฮะแต่ทำไมล่ะอ๋อโอ้จูลี่ฉันมีข่าวร้ายนาโชของเธอคือรสเผ็ดนะ เธอจะพ่นไฟแล้วน่ากลัวจังเลย ฉันต้องดับไฟด้วยถังดับเพลิง โอ้เราทำได้ ฉันช่วยเธอไว้ ฮะ จูลี่ หนวดเธอน่ารักจังเลย โอ้ไม่นะปราสาทแสนวิเศษของฉัน มันละลายหมดแล้ว มันเป็นความผิดของเธอจูลี่ฉันจะกินได้ยังไงเนี่ย แต่มันตลกมากเลยนะ ฮะ เน่ อีนิดอย่าทำแบบนั้น เอาล่ะ หนูวาดรูปเสร็จแล้ว มาดูค่ะ หนูต้องการเครื่องดื่ม อยากได้ที่สวยและก็อร่อยมาก แล้วคุณย่าอยู่ไหน ย่าอยู่นี่จ้า แค่เอาไปเก็บฟักทองมา ย่าคิดว่าจะทำสมูทตี้ที่ดีต่อสุขภาพที่สุดให้หลานสาวของย่า เด็กน้อยต้องการวิตามินมากๆ เพราะงั้นย่าจะทำสมูทตี้ผักจากฟักทอง ควักไส้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็เอาบรอกโคลีและก็ผักโขมมา ใส่ลงไปในฟักทอง จากนั้นก็ได้เวลาของเครื่องปั่น แต่ว่ามันทำงานยังไงเนี่ย โอ้สำเร็จ ทีนี้ก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียด ดูนี่สิ มันสวยงามแค่ไหน แม่จ๋าทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะ กดตรงนี้ คุณย่าแว่นตาหลุดค่ะ ขอบใจจ้ะอีนิด ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไง และแค่ต้องใส่หลอดเท่านั้นก็เสิร์ฟได้แล้ว นี่สวยงามมาก โอ้ยกลิ่นแย่มาก คุณย่าเก่งค่ะ แต่เครื่องดื่มผักไม่เลิศเลย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดเจ๋ง What? มันอร่อยเกินบรรยายด้วย เทครีมในเครื่องปั่น ส่วนอีกเครื่องก็เทเยลลี่หมี และทีนี้ฉันต้องการแฟนตา มันอร่อยมากๆ และทีนี้ก็เปิดเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องอย่างนี้สิสวยงาม ได้ครีมแล้ว ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม ออกมาเป็นสีรุ้ง ตอนนี้ก็เทใส่แก้ว และจากนั้นก็ตามด้วยครีม เราเข้าออกมาสิ เออช่างเถอะเลอะมือนิดหน่อยก็ได้ ทีนี้ก็ใส่ลงไป จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป และลูกกวาดเนิร์สอีกเยอะๆ มันสดใสและก็สวยงามเสียบหลอดก็พร้อมแล้ว หยุดเลย ตอนนี้ถึงตาฉันทำอาหารแล้ว เอาขยะเสียออกไปให้พ้น ฉันจะใช้วัตถุดิบของตัวเองเท่านั้น ฉันจะสร้างเครื่องดื่ม signature ของตัวเองขึ้นมา ต้องการแค่น้ำยาของฉันเท่านั้น ใส่ส่วนผสมไม่กี่อย่าง มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบ บริตนี่ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน
Amen.
และใส่ในแก้วหัวกะโหลก โอ้โหเวนส์เดย์เหมือนนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย อย่ามารบกวนฉัน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นจะเสร็จแล้ว ฉันมีค็อกเทลจนเต็มแก้ว ขาดแค่ส่วนลับของฉันเอง ฉันจะปรุงมันขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าใส่ทุกอย่างเข้าไป แม่จ๋าเวนส์เดย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่ควรใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันยังมีชีวิตอยู่ ใส่ส่วนผสมลับลงไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โหเครื่องดื่มทั้งหมดดูสุดยอดมาก หนูอยากเริ่มจากแก้วนี้มีควันด้วย เจ๋งอะ โอ้ยเปรี้ยวปี๊ดเลย โอ้ยฝันร้ายชัดๆ เหมือนมีมะนาวหนึ่งร้อยลูกอะเวนสเดย์ตั้งใจมากเกินไปแล้ว อันนี้น่าสนใจจัง เอาไม่นะ อะไรกันเนี่ย บรอกโคลี เอ้ยอย่าแหยงโอ้ไม่นะ บริตนี่ร้านทำมันลงไป อย่าเปียกไปหมดแล้ว ขอโทษค่ะคุณย่า แต่เครื่องดื่มของย่าไม่อร่อยเลย และตอนนี้หนูอยากลองเครื่องดื่มแก้วนี้ดูน่ากินมากๆ อลังการแล้วก็เป็นสีรุ้ง โอ้ใช่ อร่อยจังเลย หนูชอบมาก พูดได้แล้วเครื่องดื่มแก้วนี้เด็ดที่สุดเลย โอ้นั่นมันคือเครื่องดื่มของฉันเอง ฉันชนะ ขอบคุณนะน้องสาว ครั้งนี้หนูวาดรูปจะเสร็จแล้ว และหนูต้องการซูชิ ทุกคนทำได้ไหมคะ อาหารญี่ปุ่นงั้นเหรอ ได้อยู่แล้ว อ่า เริ่มจากตรงไหนดีนะ ฉันเป็นคนแรกละกัน เอาสาหร่ายโนริมา แล้วก็ข้าว จากนั้นก็เกลี่ยข้าวให้ทั่วสาหร่าย ฉันทำซูชิได้อยู่แล้ว รู้ไหมว่าทั้งชีวิตฉันเคยทำมากี่ครั้งแล้วอะ เป็นสีรุ้งด้วย และจากนั้นฉันต้องการ โอ้นั่นมันคืออะไรอะ ชิ้นเมือกเมือก มันคือปลาดิบๆน่าหยกแยงฉันจะทำซูชิที่มีอะโวคาโดแล้วก็มะม่วงนี่สิอร่อย เดี๋ยวฉันแสดงการหั่นผักที่เป็นเอกลักษณ์ของฉันให้ดู แค่ไม่กี่วิมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดก็เป็นชิ้นแล้ว อีนิดอย่าแกว่งก้วงแบบนั้นนะมันอันตราย โอ้ยเอาไปห่างๆดีกว่า ทีนี้ก็ได้เวลาม้วนซูชิ และจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆกัน เออออกมาสวยงามมากเลยหวังว่าจะอร่อยมากๆเหมือนกัน พอหั่นเสร็จแล้วเหลือแค่ต้องตกแต่งซูชิของฉันด้วยครีม ครีมสีเหลืองสับกับสีขาว มันทั้งหวานและก็อร่อย แบบนี้แหละจากนั้นก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ คุณย่าดูนี่สิคะมันสดใสเกินไปนะ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีการทำซูชิที่ถูกต้องให้ดู เอาข้าวมานิดหน่อยปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ทำอะไรต่อนะ โอ้โห ฉันมีนิมิตของอนาคตพุ่งเข้ามาในหัวของฉันเองแน่นอนฉันทำทุกอย่างตามนั้น สาหร่ายแบบนี้น่ารักมากๆเอามาตกแต่งข้าวกันเถอะ แล้วก็เส้นบางๆนี่ด้วย และจากนั้นฉันต้องวางไข่คาเวียร์ มันจะดูเหมือนตาน้อยๆของซูชิ ที่เหลือก็แค่เพิ่มครีมชีสลงไป ด้วยสิ่งนี้ฉันสามารถวาดลวดลายใยแมงมุมที่น่ารักได้ และก็เพิ่มพริกสีแดง ทีนี้ก็มาจัดจาน มีค้างคาวในโลงศพด้วยเหรอ ฉันบอกติงแล้วให้ปิดฝาโลงศพไว้ แบบนี้จัดซูชิแล้วก็เพิ่มวาซาบิด้วยนะ ฉันทำเสร็จแล้ว นี่คุณย่าอย่าหลับค่ะ อะไรกันเนี่ยซูชิของพวกเธอน่ากินมาก เอาล่ะย่าต้องรีบทำเหมือนกัน ย่ารู้วิธีทำซูชิของพวกเธอน่ะ มันไม่ยากเท่าไหร่ วัตถุดิบสำคัญก็คือสาหร่ายข้าวปลาแซลมอนแตงกวาและย่าต้องการครีมชีสด้วยใช่ประมาณนี้แหละเยอะมาก ทีนี้ก็ม้วนสาหร่ายกัน แต่ว่าอะไรไหมใส่เยอะเกินไปแล้ว อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะใช้ได้ โอ้ไม่มันไม่สำเร็จนะ คุณย่าตลกจังเลย อย่ามาขำนะโอ้ย่ารู้แล้ว ย่าจะทำแบบสไตล์ของตัวเองมันจะเป็นเค้กวางสาหร่ายด้านล่างตามด้วยข้าว สุดยอดจากนั้นก็เพิ่มครีมชีส เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้จากแตงกวาและก็ปลาแซลมอนเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย
Yahoo!
สวยงาม ผักโขมอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชอบสูตรของย่าไหม เจ๋งค่ะคุณย่า หวังว่าบริตนี่จะชอบเหมือนกัน ว้าวซูชิเยอะมากเลยอะแต่ว่าจานนี้สะดุดตาหนูที่สุด มันคือเค้กซูชิ หนูอยากลองก่อนแล้ว อืมยำยำยำเอาไหมนะ มันเละคามือเลย แย่ที่สุด ตอนนี้มือสกปรกด้วย คุณย่าไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลย ทีนี้มาลองจานนี้กัน อืมเจ๋งจังเลยครีมหวานหวานทีนี้ก็ลองจุ่มในซอสสีชมพู โอ้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าว อร่อยมากๆ หนูชอบ อีนิดเก่งมาก แล้วนี่คืออะไรนะ โอ้ตลกจังเลยอะหนูชอบ มาลองรสชาติกัน อืม มันก็แค่ข้าวที่น่าเบื่อ ไม่ ไม่ถูกใจเลย และมือก็เลอะด้วย และเป็นอีกครั้งที่อาหารของอีนิดเป็นอาหารจานโปรดของหนู เย้ ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันชนะทุกคนได้อีกครั้ง ฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการคุกกี้ ทำได้ไหมคะ ไม่มีปัญหา โอ้ย่าทำได้ ใช่ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน มาเริ่มเลย ก่อนอื่นฉันต้องทำแป้งสำหรับคุกกี้ เทแป้งลงไปเยอะๆ อีนิดหยุดได้แล้ว เธอมีแป้งพอแล้วนะ ทีนี้ต้องตอกไข่นะ แบบนี้เข้าใจไหม ต่อไปก็ทำต่อเลย ค่ะ ต่อไปหนูต้องการนม เทลงไป จากนั้นก็เพิ่มน้ำตาล อืม หวานมากเลยอะเยี่ยมมาก ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันทำได้อยู่แล้ว โอ้ แป้งเหนียวมากเกินไปอะมันยากที่จะคน อีนิดหยุดก่อนสิ เธอต้องการแป้งนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยมือของเธอ มือเหรอ เจ๋งเลย แป้งออกมาสุดยอดมาก ทีนี้ก็มาคลึงแป้งด้วยไม้นวดแป้งกัน สุดยอด มันกลายเป็นแป้งที่เจ๋งมาก ทีนี้มาตัดคุกกี้กัน ฉันอยากให้มีรูปร่างเหมือนผีเสื้อ นี่มันสุดยอดและก็น่ารัก เอาไปเข้าเตาอบกันได้เลย อีนิดระวังด้วยจ้า คุณย่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อยากรู้จังว่าต้องตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่กันนะ ฉันคิดว่าสูงสุดไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว แค่ต้องรอเท่านั้น คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ อีนิดอย่าเพิ่งรบกวน ย่ากำลังหาสูตรคุกกี้ที่อร่อยที่สุดอยู่ ใช่แล้ว แบบนี้แหละย่าชอบ เอาล่ะ ย่าต้องการโกโก้ โอ้เวนสเดย์แบ่งให้ย่าได้ไหมจ๊ะ แน่นอนค่ะ รอสักครู่ค่ะ เอาไปได้เลย ขอบใจจ้ะเด็กน้อย เอ๊ะแล้วโกโก้หายไปไหนหมด หมดแล้วเหรอ ได้ยังไงเนี่ยเวนส์เดย์ ช่างเถอะ ย่าจะใช้ช็อกโกแลตแทนแล้วกัน มันดีกว่าโกโก้ด้วยซ้ำ แบ่งช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในแป้งคุกกี้ อย่าคิดไปเองหรือว่าช็อกโกแลตหายไปนะ ช่างเถอะ ทีนี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และมาสร้างคุกกี้ สวยงาม อีนิดอย่าแตะต้อง อย่าต้องเอาไปเข้าเตาอบ เปิดฝาเตาอบ และใส่คุกกี้ของเราเข้าไป เราแค่ต้องตั้งอุณหภูมิที่ถูกต้อง
Cool.
เรียบร้อย ทีนี้ก็งีบหลับสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีกลิ่นไหม้บางอย่างนะ เอาคุกกี้ออกมาก่อน ค่อยยังชั่วที่คุกกี้ของย่าไม่ได้ไหม้ แล้วนี่คือของใครเนี่ย ของอีนิดใช่ไหม โอ้ไม่นะ ทำไมถึงเป็นสีดำแบบนี้ มันไหม้หมดเลย ผลร้ายชัดๆ หนูเศร้า จะเอาอะไรให้บริตนี่กินนะ ทำยังไงดี โอ้คุณย่าอัจฉริยะมาก เอาคุกกี้ไปเคลือบช็อกโกแลตดีกว่า โอ้แก้ไขปัญหาได้หนึ่ง ทีนี้ย่าก็จัดคุกกี้ใส่ตะกร้าแล้วก็นมอุ่นๆหนึ่งแก้ว
Cool.
ฉันจะทำคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลต จากนั้นก็เอาคุกกี้เสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว มันทั้งสวยงามและก็น่ากินมากๆ ต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี และฉันจะเสิร์ฟมันพร้อมกับมาร์ชเมลโล่ เยี่ยมมาก คุกกี้ของฉันพร้อมแล้ว ฉันยังตามหลังทุกคนอยู่ ได้เวลาเผาคุกกี้กันแล้ว เออใช่ แค่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วล่ะ ทีนี้มาขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่จะเป็นดินที่ทำจากบิสกิตรสช็อกโกแลตแสนหวาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม มีชั้นดินแล้ว ต้องมีชั้นครีมด้วย จากนั้นก็เพิ่มเยลลี่หนอนเยอะๆ และชั้นวิปครีมอีกชั้นหนึ่ง เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่ชาม ดูนี่สิว่ามันไหลออกมาสวยงามแค่ไหน และแน่นอนต้องตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอ ฉันทำมันเป็นป้ายหลุมศพ เอาครึ่งหนึ่งออก แล้วก็เขียนว่า อาร์ ไอ พี จากนั้นปักลงที่ดินที่กินได้ และกระดูกหวานๆอีกเยอะๆ และลูกตาเล็กๆก็ไม่เลวนะ และพลั่วสำหรับขุดหนอนบริตนี่ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยแต่นี่คืออะไร ดูไม่เหมือนคุกกี้เลยอะมีพลั่วด้วย เจ๋งจัง มันดูเหมือนสุสาน งั้นมาลองกัน ว้าว นี่มาอร่อยเกินบรรยายอะ อ่าแล้วอะไรอีกนะ ผีเสื้อดูน่ารักมากๆเลย หนูอยากลอง อืม โอ้ไม่อย่าแหยงคุกกี้ไม่ไหม้อยู่ใต้ช็อกโกแลตอะอีนิดทำไมทำแบบนี้อะ ต้องล้างด้วยนมแล้ว โอ้ใช่ อร่อยจัง โอ้แล้วนี่คืออะไร คุกกี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มาลองกัน โอ้มันคือช็อกโกแลตชิพอะอร่อยมากๆ แล้วจะเลือกใครดีนะในรอบนี้ ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ขอบคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันต้องชนะนะ